นิทานอาหรับราตรี
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขจงมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีครับ ผมชัดอัลฮับชี หากเราจะค้นหานวนิยายหรือนิทานแปลกจากการเล่าขานฉบับยาวที่สุดของโลกอัฟลายะละวะลายะละหรือ 1001 ราตรี คือชื่อของอมตะนิทานนั้น ต้นตำรับอารยันดั้งเดิม มีร่องรอยของทะเลทรายทั้งหมดในอาหรับ มีวัฒนธรรมอินเดียเจือปน บางตอนเรายังได้รู้เรื่องราวแบบชาวกรีกและเปอร์เซียโบราณปะปนอยู่ในบางตอน ต้องไม่ลืมว่ากลอุบายถ่ายทอดแบบนิทานซ้อนนิทานต่อๆกันไปนี้ แม้เป็นอุบายยื้อชีวิตของเจ้าหญิงผู้รังสรรค์เรื่องราว แต่เราและท่านต้องยอมรับด้วยว่านั่นเป็นอุบายที่ทำให้การติดตาม อมตะนิทานอาหรับราตรีนี้ ต่อเนื่องไปไม่รู้เบื่อเช่นกัน สำหรับตอนใหม่ต่อไปนี้ ชาแห่งอิหร่านทรงเกษมสำราญด้วยเรื่องลึกลับใคร่รู้ ในบ้านชานนครแบกแดดของสาวสวยสามพี่น้อง กับบุรุษแปลกหน้ากลุ่มหนึ่งในตอนที่มีชื่อว่า กาลิบแห่งแบกแดด ขอให้คุณผู้ชมทุกท่าน สุขสำราญไปกับนิทานแสนสนุกเรื่องนี้ได้เลยครับ
ย้อนไปในกาลก่อน เมื่อครั้งมหานครแบกแดดในยุคเรืองอำนาจ สมัยราชากาลิบฮารุนอัลลัสจิด พระองค์ครองราชปกครองราชอาณาจักรทะเลทรายสีทอง เป็นปึกแผ่นและมั่งคั่ง ประชาชนอยู่กันอย่างเป็นสุข ภายใต้ทศพิธราชธรรม พระองค์มักเสด็จประพาสต้น เพื่อคลุกคลีใกล้ชิดประชาชนอยู่เป็นเนืองนิด ในค่ำคืนหนึ่ง ราชากาลิบพร้อมด้วยเสนาบดีทหาร และเสนาบดีวัง ก็ปลอมตนเป็นพ่อค้าวานิช เดินทางออกไปชานนครแบกแดดตั้งแต่หัวค่ำเพื่อเที่ยวชมบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งล่ำลือกันว่ามีเสียงสังคีตดนตรีบรรเลง และเสียงของสตรีขับร้องเพลงอย่างไพเราะจับใจ ให้กับผู้ที่ผ่านมาได้ยิน
ข้าพระองค์ได้ยินมาว่าหญิงสาวทั้งสามนางนั้นนอกจากจะเสียงเพราะเสนาะใจแล้วยังสวยงามยิ่งนักพระเจ้าข้า
เราก็อยากจะรู้นักว่านางทั้งสามจะสวยงามอย่างที่เขาร่ำลือกันมากน้อยสักเพียงใดจนต้องออกมาชมให้เห็นกับตา
ข้าพระองค์ก็รู้ว่าบ้านนั้นรอต้อนรับพระองค์อยู่
บ้านสามสาวงามที่องค์กาลิบและผู้ติดตามเดินทางไปเยือนนั้นเป็นที่ร่ำลือกันมากว่ามักต้อนรับบุรุษนักเดินทางที่ผ่านไปมาด้วยอาหารและเหล้าองุ่นชั้นเลิศพร้อมขับกล่อมดนตรีสร้างความสุนทรีให้อยู่เสมอ ที่สำคัญนางงามทั้งสามพี่น้องก็สรานโฉมไม่แพ้กัน คนโตของบ้านชื่อโซบิต้าสาวสวยคนรองชื่อซาฟีส่วนคนน้องชื่ออามีนา ทั้งหมดยังเป็นสาวโสดทั้งยังสามารถทางดนตรีขับร้องให้ความบันเทิงมีได้ยิ่งหย่อนกว่ากัน
แต่ถึงอย่างไรก็ไม่มีหญิงใดในอิหร่านหรืออาณาจักรไหนๆจะเลอโฉมไปกว่าน้องหญิงของพี่อีกแล้ว
ขอบพระทัยเพคะ แม้พระองค์ได้ฟังยนโฉมสามสาวพี่น้องอาจจะไม่คิดเช่นนั้นนะเพคะ
ถ้าเช่นนั้นน้องก็เล่านิทานแสนสนุกของน้องต่อเถอะจ้าพี่จะตั้งใจฟังอยากจะรู้เหมือนกันว่าเรื่องราวทั้งสามสาวพี่น้องจะเป็นอย่างไรกัน
เพคะในเวลากลางวันนางอามีนาเข้าเมืองไปจับจ่ายข้าวของมากมายโดยมีชายผู้ใช้แรงงานรับจ้างแบกขนมาส่งแต่ครั้นกลับมาถึงบ้านของนางชายผู้ใช้แรงงานกลับติดอกติดใจในรูปโฉมของสามสาวพี่น้อง ทันทีที่ได้เห็นก็หลงไหลดั่งถูกมนต์สะกดจึงอ้อนวอนขออยู่ร่วมอาหารเย็นด้วย
โอ้ ช่างสวยงามสะพรั่งอะไรเช่นนี้ สวยเหลือเกิน
ขอบใจท่านมากนะ เดี๋ยวท่านเอาของไปไว้ในห้องครัว แล้วก็มารับค่าแรงของท่านนะ
แม่นางจ๋าข้าได้ประจักษ์ในความงามของเจ้า ช่างสมคำร่ำลือจริงๆ แต่เขาลือกันว่า น้ำเสียงของเจ้าและพี่น้อง ก็เพราะจับใจ จนข้าอดใจไม่ได้ ที่จะขอร่วมอาหารเย็นกับเจ้าสักมื้อหนึ่ง ให้เป็นบุญหูบุญตาของตัวเองน่ะ
เบื้องต้นทั้งสามสาวพากันปฏิเสธแต่ชายหนุ่มผู้รับจ้างส่งของก็อ้อนวอนจนโซบิต้าพี่คนโตตอบตกลงโดยมีข้อแม้ให้เขาปฏิบัติตามกฎของบ้านกฎนั้นผนึกติดไว้หลังบานประตู
นะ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 แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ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  สงเคราะห์ข้าด้วยเถอะ นะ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 
พอได้แล้ว เราจะให้ท่านร่วมวงอาหารเย็นก็ได้ แต่ท่านต้องรับปากเราทั้งสามก่อนว่าจะต้องทำตามกฎของบ้านที่เราได้ตั้งเอาไว้อย่างไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งนั้น ท่านจะรับปากหรือไม่
ได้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  กฎอะไรยังไงข้ายอมทั้งนั้นไหนล่ะกฎของเจ้ามีอะไรบ้างว่ามาเลย
กฎนี้ติดอยู่ที่บานประตูท่านจงไปอ่านท่องให้ขึ้นใจเถิด
แม่นางทั้งสามอย่าได้ห่วงข้าจะท่องให้ขึ้นใจ มิให้นางทั้งสามต้องกังวลเลยขอบใจมากๆสวยแล้วยังใจดีอีกเป็นบุญของข้าแล้ว
ชายรับจ้างตกลงรับคำ มื้อค่ำวันนั้นก็เริ่มขึ้นด้วยเหล้าองุ่นรสเลิศ บรรยากาศก็เป็นไปอย่างปกติ สามสาวพี่น้องและชายหนุ่มรับจ้าง ต่างสวนเสเฮฮา จนใกล้เวลาจะอำลากัน แต่ทันใดนั้นก็มีแขกผู้มาเยือนอีก
แม่นาง สงสัยท่านจะมีแขกมาเยือนซะแล้วล่ะ
เอ๊ะ ดึกป่านนี้แล้ว ยังมีผู้ใดมาเคาะประตูอีกแล้วเนี่ย ซาฟี เจ้าลองไปดูซิ
ได้จ้ะพี่จ๋า
ผู้มาเยือนตอนดึกเป็นผู้ถือศีลสามคน ยังหนุ่มแน่นและเดินทางมาอย่างเหนื่อยอ่อน ทั้งสามเอ่ยปากขออาศัยพักพอพ้นราตรีนั้นไป
ขออภัยเถิดแม่นางที่ต้องรบกวนเจ้ายามวิกาลเช่นนี้ เราเป็นผู้ถือศีลเดินทางรอนแรมมาไกลจนร่างกายเหนื่อยล้าเต็มทน ขอให้เราทั้งสามได้พักเอาแรงที่นี่ เพียงพ้นราตรีนี้ไป เจ้าจะสงเคราะห์เราทั้งสามได้หรือไม่
ท่านโปรดรอสักครู่เถิด เดี๋ยวเราขอปรึกษากับน้องและพี่สาวเราก่อน จะได้หรือไม่
สามพี่น้องปรึกษากันแล้วจึงได้เชื้อเชิญผู้ถือศีลหนุ่มทั้งสามคนเข้ามาในบ้านของตน โดยมีข้อแม้ว่าจะต้องทำตามกฎของบ้านเช่นเดียวกับชายผู้ขายแรงงาน
เชิญท่านทั้งสามเข้ามาพักในบ้าน เรายินดีจะให้ท่านได้พักแรมดื่มน้ำกินอาหาร แต่ท่านต้องทำตามกฎของบ้านที่เราตั้งเอาไว้ ซึ่งกฎนี้ก็ติดไว้ที่บานประตู ขอท่านโปรดอ่านก่อนเถิด
ขอบใจเจ้ามากที่มีน้ำใจ เราจะทำตามกฎของท่าน มิให้ท่านต้องลำบากใจเลย
ชายผู้มาถึงก่อนก็ชี้แนะให้อ่านกฎของบ้านที่หน้าประตู ผู้ใดพูดสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับตนจงวิบัติ ก่อนรับรองด้วยอาหาร ร่วมขับขานบันเทิงใจ ดีดสีเสนาะใสกังวานไปทั่วผืนทราย เจ้าชีวิตแห่งอิหร่านเพคะ เรื่องราวในราตรีนี้เกิดและดำเนินไปในสายพระเนตรพระกรรณของกาลิบแห่งแบกแดด ดังที่หม่อมฉันทูลถวายไว้ทุกสิ่งเพคะ ราตรีนั้นความหฤหรรษ์ยังไม่พ้นสิ้นจากแผ่นพื้นทะเลทราย ที่หน้าประตูบ้านสามสาวก็ปรากฏบุรุษผู้มาเยือนสามคนในอาภรณ์นายวานิชชาวอาหรับมาเคาะประตู
โอ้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 แม่นางแม่นาง มีคนมาเคาะประตูอีกแล้ว <laughs> สงสัยอยากจะมาร่วมวงสุราเฮฮากับพวกเรา <laughs>
บุรุษทั้งสามหาใช่ใครที่ไหน หนึ่งคือเสนาบดีทหาร อีกหนึ่งเป็นเสนาบดีวังแห่งนครแบกแดด ส่วนชายภูมิฐานกว่าทั้งสองคน แท้จริงก็คือ องค์กาลิบที่ปลอมองค์มา ดังที่ทรงกระทำอยู่เป็นนิจนั่นเอง เมื่อซาฟีน้องสาวคนรองประจำบ้าน เปิดประตูออกมา กาลิบฮารุนอัลลัสจิดก็เอ่ยปากขอร่วมสำราญดื่มกิน และชมระบำรำฟ้อนของสามสาว
แม่นางผู้เลอโฉม เราและคณะใครอยากจะร่วมวงดื่มกินชมระบำรำฟ้อนจากเจ้าช่วยสงเคราะห์คณะวานิชของเราด้วยเถิด
ซาฟีเมื่อขออนุญาตจากโซบิต้าพี่คนโต และได้บอกกฎของบ้านให้ผู้มาเยือนทั้งสามได้รับทราบแล้ว โฉมงามซาฟีก็เชื้อเชิญองค์กาลิบและคณะเข้าร่วมดื่มกินและชมฟ้อนระบำของพวกนาง
ยินดีต้อนรับ เชิญท่านทั้งสามสุขสำราญตามสบายเถิด
บัดนี้แขกผู้มาเยือนร่วมวงสำราญที่บ้านสาวงามทั้งสามรวมเป็น7 คนแล้ว ค่ำคืนนั้นผ่านไปด้วยความสนุกสนานสำราญใจ จนเมื่อชายทั้ง7 คน คือคนรับจ้างหนึ่ง นักเดินทางทั้งสามกับองค์กาลิบและคณะอีกสามดื่มเหล้าองุ่นในคนโทจนหมด เสียงดนตรีและการฟ้อนอันงดงามก็ชะงักลง เรื่องประหลาดอันเป็นเหตุที่อัศจรรย์ใจบุรุษทั้งเจ็ดก็เกิดขึ้น เมื่ออามีนา น้องสาวคนเล็กผละเข้าไปในม่านกั้น แล้วออกมาพร้อมสุนัขน่าสงสารสองตัว
เอ๊ะนั่นน้องสาวคนเล็กของบ้าน นางจูงสุนัขออกมาทำไมกันเนี่ย
นั่นน่ะสิหรือจะมีโชว์ละครสัตว์ให้เราดูก็ได้นะเนี่ย
พระสวามีเพคะ ที่บอกว่าสุนัขทั้งสองนั้นน่าสงสารก็เพราะว่า บนตัวของมันมีร่องรอยเฆี่ยนตีอยู่โดยรอบ และแล้วทั้งดารุณีทั้งสามก็ช่วยกันเอาสุนัขไปผูกไว้ตัวหนึ่ง จากนั้นก็หยิบแส้ให้โซบิต้าพี่สาวคนโตฟาดไปยังสุนัขตัวแรกเข้าอย่างจัง นางนั้นเฆี่ยนตีไปพลางน้ำตาไหลไปพลาง ยิ่งสร้างความประหลาดใจให้กับชายทั้งเจ็ดยิ่งนัก
อ้าวเฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เหตุไฉนนางถึงได้เฆี่ยนตีสุนัขอย่างทารุณเช่นนี้
นั่นน่ะสิ ดูสิ นางเคี่ยนไปพลางร้องไห้ไปพลางอย่างกับคนบ้า สงสัยนางจะโรคจิตนะพะยะค่ะ
เจ้าอย่าได้กระโตกกระตากไป รอดูนางไปก่อน
เมื่อเฆี่ยนตีสุนัขแล้ว นางก็เอาผ้ามาซับเลือดทำความสะอาดอย่างรักใคร่ก่อนกระทำกับสุนัขตัวที่สองเหมือนเดิม เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นปริศนาที่ชายทั้ง7คนสงสัยนัก และเริ่มซักถามกันและกัน ซึ่งหามีใครรู้เหตุผลนั้นไม่
นี่ท่านรู้ไหมว่านางทั้งสามคนเป็นบ้าอะไร ไปโกรธใครมาถึงเอาสุนัขมาเฆี่ยนตีให้เราดูเช่นนี้
ข้าก็งงเหมือนกับท่านนั่นแหละ เมื่อกี้ยังสนุกสนานกันดีอยู่เลย ข้าว่านางอาจจะไม่พอใจอะไรพวกเราอยู่ก็เป็นได้นะ ท่านผู้ถือศีล ท่านลองถามนางทั้งสามดูสิว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ท่านอยากรู้ก็ถามเองสิ
เอาก็ท่านถามพวกข้าก่อน ท่านก็ถามเจ้าของบ้านเองสิ
ท่านนั่นแหละถาม
ท่านถามสิ
ทั้งนักเดินทางที่มาก่อนกับคณะกาลิบที่ปลอมเป็นพ่อค้าก็พากันเถียงให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ซักถามต่อเจ้าบ้านจนเสียงต่อรองดังอึงมี่ขึ้น และเมื่อสามสาวเจ้าของบ้านสะดุดใจในกริยาเมื่อชายผู้รับจ้างขนของ ผู้ได้เข้าร่วมสังสรรค์คนแรกรีบเข้าไปประจบประแจงประสาผู้ไร้สามารถทั่วไป
ไม่นางไม่นาง ไอ้ชายที่มาทีหลังข้าทั้ง6คนน่ะกำลังพูดในสิ่งที่ไม่ได้เกี่ยวกับตน แบบนี้มันละเมิดกฎของบ้านที่เจ้าทั้งสามตั้งไว้นี่นา ดูสิเถียงกันใหญ่เลย
เมื่อฟ้องว่าชายอีก6คนคิดละเมิดกฎห้ามพูดสิ่งใดที่ไม่ได้เกี่ยวกับตนก็ถอยออกจากกลุ่มไปนั่งดูเจ้าของบ้านเอาความกับแขก6คนนั้นอย่างคนเอาตัวรอด โซบิต้าพี่สาวคนโตของบ้านโกรธจัด น้องสาวทั้งสองก็ไม่พอใจต่อการสอดรู้สอดเห็นของชายทั้ง6ในครั้งนี้มาก โดยเฉพาะเมื่อกาลิบทรงเอ่ยถามขึ้นอีกโดยมิได้สนใจกฎห้ามพูดสิ่งที่เห็นตามสัญญา
พวกเจ้าหยุดเถียงกันได้แล้ว เดี๋ยวเราจะเป็นคนไขความกระจ่างให้เอง นี่ แม่นางทั้งสามได้โปรดตอบมาเถิด ว่าเหตุไฉนท่านจึงต้องนำสุนัขทั้งสองตัวออกมาเฆี่ยนตีอย่างนี้ แถมยังร้องไห้คร่ำครวญเช่นนี้ พวกเรางงกันไปหมดแล้ว
สิ้นคำถามโซบิต้าสาวงามคนพี่ก็กรีดร้อง ทันใดนั้นพลันก็มีร่างดำทะมึนถึง7ร่างพุ่งออกมาจากมือ ในมือของมันกวัดแกว่งดาบวงเดือน ฟาดไปในอากาศเกิดเสียงดังน่ากลัว พระสวามีเพคะทาสผิวดำทั้งเจ็ดตรงเข้าควบคุมชายเจ็ดคนนี้ไว้ ไม่เว้นแม้แต่องค์กาลิบฮารุนอัลลัสจิดซึ่งหม่อมฉันขอไขปริศนาไว้ข้อหนึ่งว่า แท้ที่จริงแล้ว กาลิบพระองค์นี้เองเพคะ ที่ต้องรับผิดชอบต่อชีวิตของสาวๆทั้งห้าในภายหลัง
อะไรนะสาวทั้งห้าหมายความว่ายังไงกันน่ะก็มีแค่สามสาวพี่น้องไม่ใช่หรือ
พระองค์ได้ยินไม่ผิดหรอกเพคะ แต่ทว่าตอนนี้ใกล้สว่างแล้ว หม่อมฉันจะมาไขความกระจ่างให้ในราตรีต่อไปนะเพคะ
เจ้าเนี่ยช่างผูกปมปริศนาให้พี่ใคร่รู้ซะจริงนะแต่เอาเถอะพี่จะรอฟังก็แล้วกันเจ้ากลับไปพักผ่อนเถอะนะ
ขอพระทัยเพคะ
ท่านผู้ชมครับ ความจริงอีกประการที่ยังมีความสนุกสนานตื่นเต้นรออยู่ในตอนต่อไปก็คือ ความจริงที่ว่าบ้านสาวสวยกลางทะเลทรายที่เกิดเรื่องราวขึ้นนี้ มิได้มีแก่โซบิต้าซาฟีและอามินาสามสาว แต่สตรีลึกลับที่โฉมงามแห่งอิหร่านนครทิ้งท้ายเอาไว้เป็นใครมาจากไหน คงต้องติดตามกันต่อไปในตอนหน้าสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อน ขอพระองค์อัลลอฮ์จงโปรดคุ้มครองท่านและครอบครัวของท่านให้มีความสุข และปลอดภัยจากภยันตรายทั้งปวง อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์